สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาเดินตลาด เซฟวันโคราชนะครับ เป็นตลาดต้นไม้นะครับ มีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ นี้ผมก็จะมาชมพาชมนะครับ ร้านบอนไซนะครับ เป็นไม้บอนไซคือสวยๆเลยนะครับ เราก็จะพา พบกับเจ้าของร้านนะครับ สวยทุกต้นเลยนะครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พี่พี่ชื่อชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านก็บอนไซเขื่อนเขา บอนไซเขื่อนเขา
ครับ บอนไซเขื่อนเขานะครับ
เรียกเรียกว่าบอนไซ
ครับเอ่อมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
มีครับก็เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่สามห้า
สี่สามห้า
สามหกสามสี่
สามหกสามสี่
ครับ
ชื่อชื่อพี่อะไรนะครับ
นพรมูลสีแก้ว
ครับนพพรนะครับ
มูลสีแก้ว
มูลสีแก้วนะครับ
add ไลน์เบอร์นี้ได้
ครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้นะครับ
ครับผม
ถ้าใครสนใจต้นไม้พี่เขาก็ add ไลน์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมนะครับอ่าบอนไซคือมีหลากหลายไม้ชนิดเลยนะครับ ตั้งแต่ราคาเบาๆก่อนนะครับ แล้ว
เดี๋ยวเริ่มเริ่มไม้ไซส์เล็กก่อนเลยครับจากจากทางนี้เลยครับ
ครับ
นี่ครับ
ไม้ไซส์เล็กก่อนนะครับ
ครับไม้ไม้กระถางกลุ่มนี้ครับจะเป็นเหมือนไม้วัตถุดิบ
ครับ
แต่ว่าอายุของไม้ผมแต่ละต้นนี้ก็หลักสองปีแค่นั้นนะครับ
อันนี้คือสองปีแล้วใช่ไหมครับ
สองปีครับเพราะว่าผมปลูกในผมเป็นไม้ปักชำแต่แต่เป็นตอผมปักชำแล้ว
ครับ
ผมเลี้ยงในกระถางกระถางไซส์เนี้ยไซส์เล็กมันเลยโตช้าแต่เราสร้างเป็นไม้เหมือนไม้ทำไม้ไม่แค่ไม่จิ๋ว
ครับ
มันก็เลยออกมันมันก็จะจะเป็นประมาณนี้
ครับ
อันนี้ผ่านการคัดคัดกิ่ง การตัดแต่งการดัดมาบ้างแล้วครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้ผมก็ปล่อยอยู่ที่กระถางละร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทไม่แพงเลยนะครับตัวนี้อายุสองปีได้นะครับ
ครับ ครับผม ครับผมอันนี้เป็นโพฮาวาย
ต้นโพฮาวายนะครับ
ส่วนตัวนี้ก็เป็นสนหอมครับ
ครับ
สนหอมตัวนี้ก็ก็เอามาทำบอนไซได้ครับทรงมันสวยมันก็สวยดีครับใบมันเล็ก
สวยนะครับ ปกติผม <laughs> ซื้อมาปลูกแล้วผมก็ปล่อยทิ้งไป
ครับผม
ไม่คิดว่าเขาทำบอนไซได้
ทำได้ครับตัวนี้เขาทำได้
อ๋อ สวยมากเลยครับ
เราเอามาตัดเราตัดแต่งแล้วมีการคัดกิ่งคัดอะไรแล้วก็หาทรงมันตัวนี้ก็สามารถทำบอนไซได้แล้วก็
ครับ
ก็เอามาหัดฝึกฝนได้พวกเนี้ย อันนี้ผมก็เอามามาทำเป็นทรงบอนไซก็คืออยู่ที่ทางละร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตอนนี้ยังไม่มียังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับพี่ค่าจัดส่งอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับผม ถ้าจะส่งผมก็เริ่มต้นที่ประมาณ ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะครับขึ้นอยู่กับ
ก็ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็จำนวนครับน้ำอะไรเงี้ยเดี๋ยวตัวนี้ก็
ครับ เดี๋ยว add ไลน์หาพี่เขาอีกทีนะครับ
ไม่ค่อย ครับ
ว่าสนใจกระถางไหนแล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะคำนวณค่าส่งให้นะครับ
แล้วก็มีเชอรี่แคะครับ
อ๋อ ตอนนี้เชอรี่แคทแต่ว่า
นี่คือเชอรี่แคะครับผมจะปลูกเป็นแบบเป็นกอนะครับเป็นลักษณะกอ
ครับ
บางคนเอาไป ต้องการไปทำจำนวนสามารถเอาไปแยกได้ แยกจำนวนหลายได้หลายต้น
ตอนนี้เขามีดอกด้วยนะครับดอกเล็กๆน่ารักด้วย
มีดอกครับ ตัวนี้เป็นดอกดอกสีชมพูครับตัวเนี้ย
ดอกสีชมพูนะครับ
เชอรี่แคะครับตัวนี้
นี่นะครับ สวยน่ารักเลยนะครับ
นี่ครับมีต้นตัวอย่างที่ผมทำบอนไซ ทำบอนไซก็บอนไซ อันนี้เป็นแบบเหมือนเราปลูกกับหินนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเชอรี่แคะเหมือนกันครับ แต่ละดอกดอกมันมาก็สวย ตัวนี้ก็ใช่ครับ ตัวนี้
โอ้นี่ดอกออกแล้วนะครับ
อันนี้ก็ดอกดอกอันนี้ก็ทำเป็นลักษณะ
ต้นนี้ราคาสามร้อยแปดสิบบาทใช่ไหมครับ
ครับสามร้อยแปดสิบอันนี้ก็ทำก็ทำเหมือน
สามร้อยแปดสิบบาทน่ารักมากครับ
ทำลักษณะเหมือนโซนถาด อันนี้ผมก็มีอุปกรณ์นะครับเวลาใครผ่านมาที่เซฟวัน
อ๋อครับมีอุปกรณ์ขายด้วยนะครับ
ก็มีลวดมีอะไรถ้าเกิดว่าใครใครสนใจก็ผมก็ก็บริการส่งเหมือนกันครับ
ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ลวดเท่าไหร่เหรอครับ
ลวดนี้มันผมทำไว้แพ็คละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ
แต่ว่า มันจะมีหลายไซส์ผมจะมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สาม
ครับ
ก็ก็มันก็จำนวนเมตรมันก็จะไม่เท่ากันขึ้นอยู่เพราะว่าผมจะแพ็คตามลักษณะมัน คำนวณตามน้ำหนักอะไรเงี้ยครับผม
อืม ครับผม
แล้วก็มีหิน หินนี่เราก็เอาไป เอาเอามาไว้แบบว่าสำหรับแบบ คนเอาไปตู้ปลานี่ผมทำหล่อแท่นให้นะครับไปตั้งเนี่ยแบบสำหรับว่า
ครับ
ไปจัดสวนถาดสวนอะไรก่อหินอะไรเงี้ยก็ได้หมดครับ
ครับ
นี่มีกระถางจำหน่าย
แล้วก็มีกระถางพลาสติกด้วยนะครับ ราคาสามสิบบาทนะครับ
อย่างดีนะครับกระถางของบอนไซของเราครับไซส์หกนิ้วคูณสี่นิ้ว
ตัวนี้หนามากเลยนะครับ
ครับนะ แล้วก็มีดินดินที่ที่ผสมแล้วแต่ดินเนี่ยผมเอาไว้บริการลูกค้ากับเกิดเขามาที่ ที่ที่เซฟวัน
ครับ
ที่ที่หน้าร้านเนี่ยเขาต้องการ
บางทีลูกค้าอยากเปลี่ยนกระถางให้ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนเลย ครับเขาไม่อยากไปผสมเองเขาอยาก
ครับ
จะได้สำเร็จง่ายๆเลยครับ
ครับ
แล้วก็จะมีไม้ไม้หลากหลายครับไม้จิ๋ว
ตัวนี้ก็จะเป็นไม้จิ๋วนะครับราคา
อันนี้เป็นชาดัด
ชาดาดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็
ครับอันนี้ทำเป็นไซส์จิ๋วอะไรแล้วก็จะมีต้นนี้ครับมั่งคั่ง
มั่งคั่ง
ชื่อดีอ่ะตัวนี้เขาก็นิยม
สองร้อยห้าสิบ
นิยมเล่นกันเหมือนกัน
ฟอร์มสวยมากเลยนะครับ
ครับผม แล้วก็มีเพมหน้า เพมหน้ายกราก อันนี้ผมก็ปล่อย
ตัวนี้ก็สวยครับ
ที่สองร้อยบาท
สองร้อยบาทนะครับ
แล้วก็มี มีเพมหน้าเพมหน้าก่อหินอะไรเงี้ยพวกนี้อันนี้อยู่ที่สามร้อย
ชื่อเทนน่าใช่ไหมครับ
เพมเพมหน้าครับ
เทมน่า
นี่ครับตาม
ผมไม่เคยได้ยินชื่อ
เพื่อเพื่อเราเพื่อเราฟังไม่ถนัดตามตามชื่อนี่นะครับ
อ๋อ
นี่ครับอ่านว่าเพมหน้าอย่างเงี้ย
ครับ เทมน่า ตัวนี้ห้าร้อยบาทนะครับ
ตัวนี้ห้าร้อยบาทครับก่อหินตัวนี้จะ
ตัวนี้ใช่เหมือนกันไหมครับอ๋อ
ใช่เหมือนกันครับเป็นเพมหน้าเหมือนกันครับ
ตัวนี้หกร้อยบาทนะครับ
อันนี้ก่อหินครับแต่มันจะฟอร์มฟอร์มใหญ่กว่า
ครับ ตัวนี้ใส่กระถางปูนนะครับ
ฟอร์ม ฟอร์มฟอร์มเนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบ mix กันสองต้นครับทำเป็นลักษณะถาโซนถา
ครับ สวยมากครับ
มีหมากไม้หลากหลายสายพันธุ์ครับแตกต่างกันไปก็อันนี้ก็เพมหน้าเหมือนกันกระถางปูน
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็น
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้หกร้อยครับ
หกร้อยบาทนะครับ
อันนี้เป็นทรง สองพุ่มครับ แล้วก็มี อันนี้เมเปิล
ตัวนี้เมเปิลตัวนี้มีดอกไหมครับ
เมเปิลตัวนี้ไม่ไม่มีครับตัวนี้ตัวนี้มันไม้เลี้ยงใบ
ครับ
ตัวนี้ก็สามร้อยห้าสิบ
สวยนะครับตัวนี้
อันนี้ก็เชอรี่แคะเหมือนกันต้นที่ตัวอย่างครับต้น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 ที่เอามาดัด
ครับ
อันนี้ก็คือสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้
ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะครับ เพราะว่ากว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้ใช้เวลานานนะครับ
กว่าจะเลี้ยงได้ครับใช้เวลานานมาก
แล้วก็เป็นงานฝีมือนะครับ
อันนี้มั่งคั่ง
ครับ
อันนี้มั่งคั่งฟอร์มนี้ก็อยู่ที่สี่ร้อย
สี่ร้อยบาทนะครับ ชื่อดีแล้วก็ฟอร์มสวยด้วยนะครับ
หรือบางคนก็เข้าใจว่ามันเป็นอีกชื่อหนึ่งคือหมากเล็กหมากน้อย
ครับ
อันนี้ก็อีกชื่อหนึ่งแต่ว่าเขาจะเรียกมั่งคั่ง แล้วก็มีช้อนเงินช้อนทองไซส์ไซส์ประมาณนี้ผมปล่อยที่สามร้อยห้าสิบ
ครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับตัวนี้ แล้วก็มีเบี้ยเศรษเบี้ยเศรษฐี
ครับ
ตอนนี้ก็ผมปล่อยที่สามร้อย
เบี้ยเศรษฐีนะครับตัวนี้
ครับผมต้นนี้ก็ก็มีวันนี้ก็เอามาสองต้นนะแต่ว่าที่สวนพอมีอยู่ครับ
ครับ
แล้วก็มีชาฮกเกี้ยน อันนี้ก็สามร้อยเช่นกัน มีลูกครับมีดอกสีขาว
อืม น่ารักดีครับต้นนี้สวยเลย
ครับผม ตอนนี้ตอนนี้แล้วก็มีโพฮาวาย
ต้นนี้เท่าไหร่นะครับ
สามร้อยบาท
อ๋อสามร้อยบาทนะครับ
แล้วก็มีโพฮาวายก่อหินครับ
ครับ
เหมือนต้นตัวอย่างที่ผมพูดให้ฟัง
ครับ
ต้นอันนี้ก็อายุอายุอายุเท่ากันนะครับเพียงแต่ว่าเอาตัวนี้เอามาทำตั้งแต่ก่อหินไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
ทำก่อหินอยู่กับหินประมาณปีกว่า อายุไม้ก็สองปีขึ้นสองปีบวก แล้วก็มีเนี่ยครับ นี่ครับอันนี้โมกแคะไซส์นี้ อันนี้ก็คือโมกแคะเหมือนกัน เนี่ยครับต้นต้นจะมีดอกนะ
แล้ว มีดอกน่ารักน่ารักมากครับ
ดอกดอกดอกเยอะด้วยดอกสีขาว
ตอนนี้เขาจะออกดอกช่วงไหนครับ หรือว่าออกได้ตลอด
ถ้าจริงมันออกได้ตลอดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงช่วงเนี้ย ช่วงช่วงแบบช่วงประมาณ ช่วงหลังหนาวมาหน่อยเนี่ยเรียกว่าช่วงเมื่อเกิดมันได้แดดดีๆอะไรช่วงจะเข้าร้อนเนี่ย
ครับ ครับ
มันส่วนมากดอกมันจะมาเยอะ เยอะแบบว่าแทบจะเต็มต้นเลยดอกดอกดอกมันจะดกมากพวกเนี้ย
สวยมากเลยครับ
อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับ
ตัวนี้
ที่ผมเอามาสองต้น
นี้หกร้อยบาท แล้วก็ตัวนี้
พวกนี้สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ครับ มาดูไซส์ใหญ่ๆขึ้นมาสักหน่อยนะครับ
ไซส์ใหญ่ๆ ตัวนี้คือช้อนเงินช้อนทองใช่ไหมครับ
ครับช่วงเงินช่วงทองอันนี้อยู่ที่พันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อยบาทคือ
อันนี้มันพังตกกระถางครับ
ครับ สวยมากครับ
แล้วก็มีกางมหาอำนาจ กางมหาอำนาจตัวนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้
ฟอร์มแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็น
อันนี้ก็ม่วงเจริญ ม่วงเจริญก็เจ็ดร้อยแปดสิบไซส์นี้ครับ กระถางมันจะอยู่ประมาณเจ็ดแปดนิ้วนี่แหละครับแปดนิ้ว
ต้นนี้ก็ม่วงเจริญไหมครับ
เช่นกันครับ ราคาเดียวกันครับเจ็ดร้อยแปดสิบ
เจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะครับ
อันนี้ก็ช้อนเงินช้อนทองเช่นกันครับแต่ว่าเป็นทรงฟอร์มนี้ครับ
ฟอร์มนี้ก็สวยนะครับหนึ่งพันสอง
ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่พันสองร้อยบาท อันนี้ก็มาสั่ง มาสั่งกระสังที่เขาเรียกเขาก็เรียกกระสังให้เขาเรียกมาสั่ง
ครับ ตัวนี้ก็กินได้ด้วยใช่ไหมครับ
แต่ อันอันนี้อันนี้มันเหมือนที่เราปลูกกันนะครับ
ผม
ที่อะไรนะ
แต่ว่าผมเคยกินยอดอยู่นะครับ
กระสัง ครับผมครับ
ยอดเขาจะออกอ่า ทำแกงเอออ่อมใส่ซุปใส่หอย
อันนี้ก็เป็นเทมหน้าครับ
เทมหน้านะครับ
เป็นต้นแบบเดียวกันกับต้นเนี้ยที่ต้นที่หอยให้ดูครับต้นเดียวกัน
ครับอันนี้ไซส์เล็กนะครับ
แต่เรียกอันนี้เป็นเป็นแนวแบบว่า
ไซส์เล็กสองร้อยห้าสิบส่วนไซส์ใหญ่ก็แปดร้อยบาทนะครับ
อันนี้เป็นแนว เป็นแนวแบบว่า มันปลูกปลูกปลูกกับหินมานะครับ
ครับ
อันนี้ก็มีโพครับโพโพครับ จำไว้นะครับ
โพนะครับ ตรงนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
จำไว้นะครับ แล้วก็มีช้างเงินช้างทอง
ครับ
ครับ
เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลายฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันครับกับกับกระสัง
ตัวนี้กระสังนะครับ
ครับเห็นฟอร์มนี้เลยครับ
ตัวนี้สวยมากครับ หนึ่งพันบาทนะครับ
ฟอร์มนี้ในกระถางปูนอย่างดีเลยครับ
สวยมากครับ
ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ๆเทศบาลก็มายกได้ครับ
ครับ ใคร อ่ามามาเที่ยวเซฟวันที่โคราชก็แวะมาชมได้นะครับ
ตัวนี้ก็ม่วงเจริญครับ
พี่ก็จะมาทุกวันศุกร์และวันเสาร์ใช่ไหมครับ
ครับผม หรือว่าก็ ทักแชทนะครับเพราะว่าผมส่งก็เกิดอยู่ไกลไม่สะดวกมันก็
ครับ
ก็ส่งออนไลน์อยู่ครับ
ครับส่งออนไลน์ได้นะครับ
อันนี้ อันนี้ก็ม่วงเจริญครับตัวนี้ก็สวยนะ ฟอร์มเนี้ยตัวนี้ผมปล่อยพันสาม
หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ ตัวนี้คือสวยมากครับ ฟอร์มแบบนี้เลยนะครับถ้า
แต่อยู่สวนก็มีอยู่สวนก็มีไม้ไส้ใหญ่บ้างอยู่นะครับ
ครับ ครับ ถ้า ถ้าใครแบบว่าสนใจนะครับ ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไหนนะครับ ก็ทักหาพี่เขาได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาถ่ายรูปให้ดูใหม่นะครับ
เฟซบุ๊ก
Facebook
เฟซบุ๊กนี่คือของผมก็ใช้ชื่อนพพรมูลศรีแก้วเลยครับ
เอ่อครับ Facebook นพพรภูลศรีแก้วนะครับ
หรือว่าเพจบอนไซเขื่อนเขา
ครับบอนไซเขื่อนเขานะครับ
add ไลน์ add ไลน์ที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสี่สามห้าสามหกสามสี่และโทรหรือโทรเบอร์นี้มา
ครับ
เลยครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวเก็บแล้ว